สวัสดีครับ วันนี้ท่านก็ได้มา พับกบ
กบกับมึงมั่ว
พบกับรายการจิตวิทยาพาเพลิน และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ทฤษฎีอะไรเฮ้ย
ไม่รู้ว่าไม่ได้สอบมา
เอานะครับทฤษฎีกลุ่มพฤติกรรมนิยมนะครับโดยกลุ่มพฤติกรรมนิยมนี้มีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่3อย่างนะครับคือ 1. สิ่งเร้านะครับ 2. อินทรีย์และที่3อะไรครับ
การตอบสนองอะไรวะ
การตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ
เออใช่เว้ยนี่มันเก่งพ่อมึงชื่อไอ้ปะ
เอาหน้า ในกลุ่มนักจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยมนะครับจะมีอยู่หลายท่าน นะครับประกอบไปด้วย ทอนได ฮาร์ปล็อก สกินเนอร์วสันต์ แล้วก็กัตที่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัตที่มันคืออะไรคัตที่มึงอ่ะคืออะไร
กัตที่เป็นนักจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยมที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้
เอ้ยนี่มันเก่งแต่ว่า
ทฤษฎีของกัตที่นะครับก็จะมี2ส่วนหลักๆก็คือสิ่งเร้าและการตอบสนองของสิ่งเร้านะครับวันนี้ พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับสนุกแน่นอน
เดี๋ยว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  วันนี้มึงรู้ว่าเขาจะถ่ายทำเนี่ยมึงหล่อเกินหน้าเกินตาก็กูแต่ว่า เฮ้ยแม่งหล่อเกินหน้าเกินตาก็กูแต่แล้วแว่นมึงใส่มาทำไม
ผมเป็นต้อ
เราตางเป็นต่อนี่มึงใส่แว่นมันหายนี่
หายตอนไหน
เนี่ยเออเสือว่าแต่ที่ว่าสิ่งเราและการตอบสนองสิ่งเราเนี่ยมันคืออะไรวะ
ก็คือทฤษฎีของกัตที่นี่เขาจะเอาแมวมาทดลองจืดเคยได้ยินปะ
เออใช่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 เคยดูที่ว่าอาจารย์โน้ตเคยสอนอยู่
เออ ก็ที่เขาจับแมวมาใส่กรงอ่ะแล้วแมวมันหิว ความหิวก็คือสิ่งเร้า
ใช่
เออ
แล้วคราวนี้แมวมันก็จะ ดิ้นรนอยากจะกินอาหารอยู่ข้างนอก
เออใช่ใช่
แล้วคราวนี้มันก็เอาตีนน่ะไปถูไอ้ปลดล็อก
เออใช่
เพื่อออกไปคราวนี้แมวมันก็จะจำได้
อ่า
แล้วพอเขาขังรอบที่สอง มันจำได้ว่ามันเคยเอาตีนมาถูตรงนี้
เออ
แล้วมันได้กินอาหาร
เออ
มันก็ออกไปเออใช่อาจารย์โน้ตเคยสอนอยู่นี่
เออฉลาดนี่พ่อชื่ออะไร
เออ เออว่ะอ้าวแล้วเขาจะไอเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเฮ้ยลองยกตัวอย่างให้ดูจักนิดดู
ก็เหมือนเราเป็นเด็กอ่ะเรากินข้าวนี่
เออใช่ใช่
จืด เป็นเด็กจืดกินข้าวเข้าปากเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยดอกใครเคยดอกหาว่าไป
มันก็มีกินเข้าปากบ้างโดนจมูกบ้างแต่พอช้อนเข้าปากคำแรก เออนี่แหละมันก็เกิดเป็นความรู้ครั้งต่อไปมันก็เกิดความแม่นยำความแม่นยำทำให้เกิดเป็นความรู้ไปตลอดชีวิตเออนี่นะครับคือทฤษฎีของกัตที่นะครับ
อื ม
เล้งจะไปถามให้เขาดิ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอไปดูก่อน มันจะเจอสาวๆสวยๆดึงไหม คำถามในวันนี้ เฮ้ยอะไรวะลืม
เอาคิดว่าจำได้ คำถามในวันนี้นะครับคือการที่เราทำอะไรครั้งแรกและทำซ้ำๆในครั้งต่อไปแล้วเกิดเป็นความเคยชินเราลองไปถามเขาดูครับ เป้าหมายมาแล้วครับเป้าหมายมาแล้ว โทษนะครับขอถามอะไรหน่อยหนึ่งได้ไหมครับอ๋อรู้จักนักจิตวิทยากัตที่ป่ะครับ อ๋อแล้วผมมีคำถามจะถามน้องครับว่า น้องทำอะไรซ้ำๆแล้วเกิดเป็นความเคยชิน มีทำอะไรซ้ำๆแล้วเกิดเป็นความเคยชินไหมครับ
ตื่นนอนมั้งคะ
ตื่นนอน
ค่ะ การตื่นนอน
ตื่นนอนตื่นนอน
ก็คือตื่นเวลาแบบเราตื่น เวลาเท่านี้ใช่ไหมคะพอวันต่อมาเราทำเคยชินเรื่อยๆอย่างเช่นทำประมาณ20วันขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดเป็นความเคยชินก็คือตื่นเวลานี้
ครับ อ๋อ ขอสามคำเกี่ยวกับการตื่นนอนครับ
<chuckles> ไม่มีค่ะ <chuckles>
เอาอะไรก็ได้สามคำ
อุ๊ยคิดไม่ออกค่ะ <chuckles> ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับขอบคุณครับหน่อยได้ไหมครับ ไม่เอานะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สัมภาษณ์
อ๋อพวกผมตอนนี้รายการจิตวิทยาพาเพลินครับ
โอเค
วันนี้เราจะมาถามเรื่องทฤษฎีของกัตที่รู้จักกัตที่ไหมครับ
นักจิตวิทยาคนหนึ่งแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้ว คำถามของเราวันนี้นะครับก็คือคุณทำอะไร ครั้งแรกแล้วทำซ้ำๆแล้วเกิดเป็นความเคยชิน
ก็มีอยู่นะ กินข้าว
อะไรครับ
ตอนเด็กน้อยทำไม่เป็นไง
กินข้าว อ๋อ
ตอนเด็กน้อยแม่ยายแม่ก็ต้องสอนให้กินข้าวแบบว่ากินข้าวยังไงอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำได้จนมาถึงปัจจุบัน
อ่า อ่า ขอสามคำเกี่ยวกับจิตวิทยาของกัตที่ครับ
งงงงงง
ขอบคุณครับ โทษนะครับขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เจอแล้วครับเจอเป้าหมายแล้วนั่งอยู่กลุ่มเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับ ยิ้มให้ด้วยยิ้มให้ด้วย โทษนะครับขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ รู้จัก ทฤษฎีจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยมไหมครับ
รู้จักไหมอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ
รู้จักกัตที่ป่ะครับ
ไม่อ่ะ
อ๋อกัตที่ก็คือคนที่เป็นนักจิตวิทยาที่อยู่ในกลุ่มพฤติกรรมนิยม ครับที่วางเงื่อนไขที่ใช้แมวในการทดลองครับ อ๋อแล้ววันนี้เรามีคำถามมาถามนะครับก็คือ การที่อ่ะพี่ชื่ออะไรครับ
เอาชื่ออะไรบอก
พี่ชื่ออะไรพี่มองผมก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรครับไม่ถือ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพรค่ะ
พี่พรนะครับพี่พรทำอะไรซ้ำๆแล้วเกิดเป็นความเคยชินบ้างครับ
มีแต่เบื่อซ้ำๆๆเบื่อ
มันทำแบบประเภทว่าแบบกินข้าวอะไรเงี้ยมันต้องเป็นความเคยชินนะครับพี่
ก็อย่างเข้าห้องน้ำตอนเช้าแล้วก็ ถ้าแบบว่าเข้าทุกวันทุกวันมันก็จะชินกับเวลาที่เราเข้าอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
งั้นผมขอ3คำเกี่ยวกับทฤษฎีของกัตที่และการเข้าห้องน้ำของพี่หนะครับ
<laughs>
แบบที่มึงลงในเฟซอะ
ขอ3คำ
เอาทำซ้ำๆ พูดไปเลย3คำ
เขารออยู่
เอาเร็วๆมึงหัวเราอยู่
ไม่เป็นไรครับ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
อ๋อขอบคุณครับแล้วของพี่ครับ
มึงต้องเจอทุกคน
ของพี่กินอย่างเดียว ของพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
เหมียวค่ะ
อ๋อพี่เหมียวนะครับพี่เหมียวทำอะไรซ้ำๆบ้าง
อะไรวะ
มาแบบไม่ตั้ง
กินซ้ำๆอะค่ะ
กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
กินตลอดเลย
โอ้ตื่นเช้ามาพี่กินอย่างเดียว
มันก็เลยเป็นอย่างนี้
ฟันยังไม่ได้แปรงเลยกินเรา
อ๋อนิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกเลยโอ้ไม่ใช่ นิ่งขยับขยับนิ่งนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินอ๋องั้นผมขอ3คำ
มันอิ่มมาก
อ๋อ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรค่ะ
อ๋อพี่เพชรนี่อันนี้พี่พรพี่เพชรพี่เหมียวนะครับอ๋อ
โอ้เรียกพี่
พี่เพชรครับ
ค่ะ
เรียก
ว่า
พี่ทำอะไรซ้ำๆบ้าง
ทำอะไรวะ คุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
คุยกับหนุ่มๆใช่
ทำซ้ำๆเลย ทำเป็นประจำ
ประจำหลายคนด้วย แต่มันไม่ซ้ำนะแต่คนที่ไม่ซ้ำแต่คุยซ้ำทุกวัน
งั้นขอ3คำเกี่ยวกับการคุยโทรศัพท์ของพี่
คุยหนุ่มๆ
เฮ้ยคุณไม่เกี่ยวได้ไหม
พี่ไม่มีทำอะไรซ้ำเลยเหรอครับ นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เอกนาฏศิลป์กำลังซ้อมการแสดงกันนะครับเดี๋ยวเราลงไปสัมภาษณ์กันครับ นี่เราอยู่ด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันครับ โทษนะครับน้อง
ค่ะ
พี่มาจากรายการจิตวิทยาพาเพลินนะครับ
ค่ะ
น้องเคยเรียนวิชาจิตวิทยาป่ะครับ
เรียนค่ะ ตอนม.6 ค่ะ
รู้จัก
ม.4 ม.5 ก็เรียนค่ะ
อ๋อรู้จักนักจิตวิทยาป่ะครับ
ไม่รู้ค่ะ
รู้จักกัตที่ป่ะครับ
ไม่รู้ค่ะครูสอนแค่ ระบบสืบพันธุ์ค่ะ
วิชาจิตวิทยานี่สอนระบบสืบพันธุ์ด้วยนะครับ
ค่ะหนูสนใจเรื่องเดียวเลยจำได้เรื่องเดียวค่ะ
นะครับกัตที่ก็คือนักจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยม
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่มีคำถามมาถามน้องนะครับว่า น้องทำอะไรแล้วเกิดเป็นความเคยชินบ้างครับ
<laughs> ลำค่ะ
ลำเลยครับ
ค่ะแล้วก็เราก็เคยชินแล้วเราก็จะลำทุกวันค่ะ
ลำท่ายากด้วยนะครับ
ลำท่ายากๆก็ลำค่ะถ้ายากๆส่วนมากทำอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ทำอะไร
ทำเป็นประจำค่ะ จนเคยชินค่ะ
งั้นพี่ขอ3คำเกี่ยวกับท่ายากของน้องเลยกัน
มันยอดมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สุดยอดเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามน้องที่น้องๆนาฏศิลป์กันที่กำลังซ้อมกันอยู่นะครับ ไปเลยครับ มาเร็ว โทษนะครับ ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
เคยเรียนวิชาจิตวิทยาป่ะครับ
เคยค่ะ เรียนไม่รู้เรื่อง
เรียนรู้เรื่องไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้อะค่ะ แบบ
อ๋อ อะไรไอ้นี่คือท่าอะไร
มันแบบซับซ้อนนะคะ แบบงงแบบไม่รู้อะค่ะ
รู้จักชื่อนักจิตวิทยาป่ะครับ
ไม่ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นแบบฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ พอ
อ๋อ เป็นแขกก็ได้
แขก ไม่รู้ค่ะ น่าจะมีนะคะ ก็แบบมีทั่วโลก
อ๋อรู้จักกัตที่ป่ะครับ
กัดไหน
กัตที่เป็นนักจิตวิทยาครับกลุ่มพฤติกรรมนิยมโดยการมีการวางเงื่อนไขการตอบสนอง การวางเงื่อนไข แต่วันนี้พี่มีคำถามมาถามน้องนะครับว่า น้องทำอะไรซ้ำๆแล้วเกิดเป็นความเคยชิน
เลิกคิวค่ะ เลิกตามทำไม
อ่ะงั้นพี่ขอ3คำเกี่ยวกับการเลิกคิ้วของน้องเลยครับ
ขนลุกสู้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคาร 31 นะครับ เราเจอคนที่น่าสนใจแล้วครับ เดี๋ยวน้องเสื้อขาวๆเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันครับ ขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นะ น้องรู้จักนักจิตวิทยาป่ะครับ รู้จักกัตที่ไหมครับ อ๋อกัตที่นี่เป็นนักจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรมนิยมนะครับ ที่ทฤษฎีของเขาจะมีการวางเงื่อนไข และก็การตอบสนองต่อสิ่งเร้า ก็คืออย่างเช่นน้องทำอะไรซ้ำๆแล้วมันก็เกิดความเคยชินนะครับ ก็คือ กฎของกัตที่แล้วพี่มีคำถามว่า น้องทำอะไรซ้ำๆแล้วเกิดเป็นความเคยชิน
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ อาบน้ำนี่อาบทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วก็พัฒนา ท่าอาบน้ำไปเรื่อย
ฮะ <laughs> ต้องพัฒนาด้วยเหรอพี่
ๆ <laughs> งั้นพี่ขอ3คำเกี่ยวกับ การอาบน้ำของน้องเลยครับ
เลยนะ
อืม อาบน้ำกันค่ะ
ขอบคุณครับ
จากการที่วันนี้เราไป สอบถามเกี่ยวกับทฤษฎีการวางเงื่อนไขของ กัทธีมานะครับ <coughs> นะครับ ก็ พอสรุปได้ว่า คนเราเมื่อทำอะไรเป็นครั้งแรกและทำครั้งต่อๆไป ก็จะเกิดเป็นการเรียนรู้โดยธรรมชาตินะครับ และวันนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านเรียนวิชาจิตวิทยา อย่างมีความสุขและสนุกสนาน ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ